รุ่น 6 ลิตรนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็แต่งด้วยดอกไม้น่ารักค่ะ
เราก็จะได้ที่ปลูกต้นไม้สวยๆนะคะในขวดน้ำ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะเพื่อนๆคะวันนี้เราจะ DIY ขวดน้ำอัดลมรุ่น 600 มลนะคะเอาไปปลูกต้นไม้แต่งสวนกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะเราจะทำแบบไหนให้สวยเก๋น่ารักค่ะ ค่ะเราก็จะใช้สี ลากเส้นไว้ก่อนนะคะแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำสองด้านนะคะทำสองด้านสองด้านแบบนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้เราวาดไว้คร่าวๆแล้วนะคะเรากะประมาณไว้คร่าวๆให้เขาเท่ากัน นี่นะคะ เป็นลักษณะนี้ไว้นะคะเดี๋ยวเราก็จะตัดเขาแบบนี้นะคะตัดเขา เอาตรงนี้ออก แล้วก็เอาตรงนี้ออกก็จะเป็นเส้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทำแบบไหนค่ะ ค่ะเราก็ทำการตัดนะคะเอาคัตเตอร์ เจาะรูนะคะตัด ตามร่องขวดนี้นะคะตัดตามร่องขวดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเมื่อเราตัดสองฝั่งนี้เรียบร้อยนะคะเราเว้นตรงนี้ไว้นะคะเพื่อที่เราจะทำเป็นเส้นห้อยนะคะ เราก็มาตัดที่เรา วาดเส้นไว้แบบนี้นะคะ ที่เราวาดเส้นระบายสีไว้อย่างนี้นะคะ ที่เอาสีตีเส้นไว้นี่ค่ะ เพื่อนๆคะเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะนี่เลยค่ะ เราจะได้ที่ปลูกต้นไม้แบบนี้อันนี้ใช้ขวดรุ่น600 มลอย่างนี้นะคะ เราไม่ต้องตัดให้ขาดหมดนะคะตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ไปตกแต่งขวดนะคะเพื่อปลูกต้นไม้กันต่อเลยค่ะ เมื่อเราตัดเรียบร้อยนะคะเราก็มาเจาะรูเพื่อที่จะตกแต่งนะคะเพื่อที่ตกแต่งเดี๋ยวเราก็จะเอาดอกไม้มาติดนะคะ เราก็มาร์กจุดไว้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาดอกไม้มาติด อันนี้เราเจาะรูเพื่อทำที่แขวนนะคะ อันนี้รูใหญ่เลยค่ะ เจาะรูใหม่ อันนี้ก็ทำที่แขวนนะคะ เจาะตรงข้างบนนี้ไว้ทำที่แขวน ตรงนี้ไว้ติดดอกไม้นะคะ ข้างล่างนี้เราก็จะไปติดดอกไม้หรือว่าจะแต่งอะไรแล้วก็เจาะไว้เลยค่ะ ในเมื่อเราเสียบปลั๊กไปแล้วนะคะ เราก็เจาะรอไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตกแต่งขวดกันเลยค่ะ เมื่อเราร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เมื่อเราร้อยแบบนี้แล้ว เราก็จับปลายนะคะ จับปลายเชือกข้างบนนี้นะคะ จับปลายเชือกข้างบนนี้นะคะ ความนะคะ ความยาวเอาตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็ม้วนปมเชือกเลยค่ะ ม้วนปมเชือกเพื่อทำไว้เป็นที่แขวนนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ที่แขวนแบบนี้แล้วค่ะ แล้วปลายเชือกตรงนี้เราสามารถเอาไว้ เดี๋ยวเราจะแต่งดอกไม้อะไร เราก็สามารถเอาไปมัดดอกไม้ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ได้ที่เพื่อนๆคะเมื่อเราได้
ห้อยแล้วนะคะ
ขวดแล้วก็ที่แฝนแล้วนะคะ เราก็มาแต่งด้วยดอกไม้แบบนี้นะคะ แต่งด้วยดอกไม้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะหาต้นไม้มาปลูกนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาแต่งขวดด้านนี้นะคะ เราก็ทำดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เชือกนะคะทำเป็นปมที่ฝาขวดไว้ แล้วก็เอาก้นฝาขวดตรงนี้นะคะ มาใส่กับรูที่เราเจาะไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เอาเชือกร้อยเข้าไปในรูนี้นะคะ แล้วเราก็จะมัดปมด้านในแล้วนะคะ
ในขวด
เดี๋ยวเราก็ทำเกสรแบบนี้นะคะ ทำเกสรแบบนี้ ที่เราใส่ด้านข้างนี้ไว้นะคะ การทำเกสรเราก็เอาขวดนี้นะคะ ที่เราตัดครึ่ง เป็นขวดแบบนี้นะคะ แล้วเราตัดครึ่งเรียบร้อยก็เป็นแบบนี้ พอเหลือแบบนี้นะคะ เราก็มาทำเป็นเกสรค่ะ ซึ่งเราเคยพาทำไปแล้วนะคะ คลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้เลยค่ะ ตัดขวดนะคะ พอถึงช่องที่เราปีนเกลียวขึ้นมา เราก็ตัดลงไปในชั้นที่2แบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะตัดเป็นเกสรแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาแต่งขวด ที่เราจะใช้แสงต้นไม้หรือปลูกต้นไม้นะคะทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ทำอะไรไปเพลินๆให้สวนเราสวยน่ารักนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ จบกันตรงนี้พอดีนะคะ ส่วนก้นขวดนี้เราก็จะเป็นดอกไม้เอาไว้แต่งขวดอื่นๆต่อไปนะคะ แล้วก็มาตัดเป็นช่องนะคะ ตัดเป็นช่องให้เขาบางลงนิดนึงนะคะ เราก็สามารถตัดเป็นดอกไม้ เอาดอกไม้ไปแต่งตรงไหนก็สวยค่ะ เอาดอกไม้ไปติดตรงนี้ก็ได้นะคะ ติดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ติดแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะ ก็จะสวยเก๋น่ารักอีกแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราแต่งเกสรก่อนนะคะ พอเราได้ดอกไม้แบบนี้มานะคะ เราก็มาใช้ เกสรที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอามาพันไว้กับดอกไม้แบบนี้นะคะ พันไว้กับดอกไม้ แล้วก็เอาอีกปลายหนึ่งของเขานะคะ ให้ห้อยลงมาแบบนี้ค่ะ ห้อยตามรูปขวดที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เขาก็จะพลิ้วของเขาไปเองค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักเลยค่ะ สวยเก๋น่ารักเลยนะคะ เดี๋ยวพอเราปลูกต้นไม้ยิ่งสวยค่ะ เพราะต้นไม้ถ้ามีกระถางสวยเขาก็จะสวยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็ได้กระถางปลูกต้นไม้สวยๆจากขวดน้ำเก่าๆนะคะ รุ่น 600 มลนะคะ อันนี้รุ่น 600 มลเป็นรุ่น 6 ลิตรนั่นเองค่ะ ค่ะก็จะสวยเก๋น่ารักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็หาต้นไม้มาปลูกสวยๆเลยนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ